กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเต่า เอส เค Channel นะครับอยู่ผมเต่านะครับก็วันนี้ก็มีเกี่ยวกับประกาศการอัปเดต patch เข้ามานะครับก็คือเปิดด่าน สิบสอง เนาะก็คือ map สิบสอง นะครับ area สิบสอง อะไรเงี้ยแล้วก็ Max Level ขยายเป็น เก้าสิบแปด ถูกไหมก็จาก เก้าสิบสาม เพิ่มขึ้นไปอีกห้า เลเวลเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปดู map สิบสอง เนาะว่าบอสของ map สิบสอง อ่ะใช้ skill อะไรยังไงมั่งนะครับแล้วก็ด่าน hard ของด่าน สิบสอง จะมีเศษตัวละครไหนให้ฟาร์มมั่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูบอสกันเลยดีกว่าของด่านเก้าเอ้ยด่านสิบสองอ่าด่าน สิบสองขีดสิบเจ็ด งั้นเดี๋ยวผมขอใช้ตัวละครประมาณนี้นะครับก็เป็นเลเวลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเนาะก็จะมีมาโกโตะที่เลเวลน้อยสุดไม่ได้อัพ
今行くね。
ก็พอเข้ามาในด่านบอสนะครับก็จะเจอตัวละคร monster ตัวใหม่เลยเป็นงูเนาะก็จะเป็นตัวที่โจมตีกายภาพหนักอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะครับจะเป็นโจมตีตัวละครแถวหน้าหนึ่งตัวเนาะ
来ないで。や、やだ。いくよ。
อ่าผมใช้ฮิยุริห้าดาวอัดไป
守ってみせる。
แล้วก็ใช้จะมีหกดาวอยู่ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอ่ายูคาริเนาะหกดาว
チャンスだね。
ก็ไม่ได้ต่างมากแต่ว่า buff มันจะพิเศษหน่อยก็คือล้าง debuff ของเพื่อนๆในทีมนะครับ
私に任せて。
งั้นเดี๋ยวผมขอใช้คูณสองไปเลยแล้วกันเนาะยูยังเป็นสองดาวอยู่เลยนะ
お姉さんの本領よ。
นี่ ยู บี ของยูคาริหกดาวไม่ใช่หรอกมันทำง่ายไง คือ ยู บี มันทำไอ้ไอ้หกดาวมันทำง่ายยูคาริ
守ってみせる。
นี่ด่านที่เว็บที่สองก็จะมีไอตัวนกข้างหลังอะ damage จะจัดจ้านเหมือนกันนะต้องรีบเคลียร์หน่อยสับไป
みんなを癒して。
ผมว่าด่านสิบสองก็ไม่ค่อยได้ยากเท่าไหร่เนาะหรือเป็นเพราะว่าผมใช้ตัวใช้อ่า
リズム上げるよ。
ตัวละครที่มันมีเวลสูงกว่าเออนี่เวลแค่แปดสิบหกเองอะ
あなたの力をお姉さんの本領よ。
อ่าบอสบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่มี skill โจมตีเป็นกายภาพนะครับแล้วก็ ยู บี ของบอสจะอ่า
チャンスだね。
สร้างความเสียหายกายภาพทั้งทีมเลยนะครับเนาะ
いい感じ。それ。
ก็ถ้ารีบเคลียร์อัด damage ไปเร็วๆก็น่าจะตายแป๊บเดียวไม่ได้ยากอะไร
ショータイム。リズム上げるよ。
อ่ะ สับอีกดอกนึง บับ
いくよ。
ไม่ได้เห็น ยู บี บอสเลยนะอย่างนี้ <laughs> บอสตายก่อน ก็เดี๋ยวเราไปดูด่าน hard ต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด่าน hard ของ Area สิบสอง นะครับ ก็จะมีเศษให้ฟาร์มตัวละครอยู่ สาม ตัวก็คือ มาฮิรุ ชิซุรุ แล้วก็อากิโนะ ปลายเดือนก็น่าจะมีกิจกรรม summer ที่ให้เก็บเศษอากิโนะด้วยเนาะ ก็ตอนนั้นแหละจะได้ฟาร์มอากิโนะให้ขึ้น ห้า ดาวได้แล้วสำหรับคนที่มีตัวละครหรือว่าคนที่ยังไม่มีตัวละครก็ไปเก็บเศษด่านนั้นไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่อ่ามาฮิรุกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมี drop อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ drop เศษอุปกรณ์อ่า drop เศษอุปกรณ์ของ อาร์ เก้า นะครับ ฝั่งซ้ายเนาะ ก็คือเสื้อกับแหวนใช่ไหมน่าใช่แหละเสื้อกับแหวน แล้วก็จะมี monster ตัวใหม่เพิ่มมาหนึ่งตัวด้วย ก็คือไอ้งูตัวเมื่อกี้แหละ ส่วนชิซุรุอ่ะด่านของชิซุรุก็จะมีม้าน้ำที่มาจากด่าน สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็น้องปูเนาะ แล้วก็เจลลี่ไฟนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนด่านของอากิโนะเนี่ยก็จะมีบอสจากด่าน สิบสอง ข้างบนนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรด่านปกติ non normal ก็จะมาเป็นบอสอ่าของ Very Hard ด้วย แล้วก็จะมีตัวของอากิโนะที่เป็นบอสอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมก็ใช้ทีมเดิมนะครับในการผ่านด่านเนาะโอเคครับ ก็ด่านนี้เราอาจจะได้เห็น ยู บี Boss ด้วยเนาะ
あなたに力を。
ก็เดี๋ยวขอเร่ง speed ไปเลยนะครับนะ เพื่อความไว
あなたに力を。
จริงๆมันคูณสามได้นะ คูณสามคูณสี่ของเซิร์ฟญี่ปุ่น แต่ว่าโทรศัพท์ผมในการอัดคลิปอะ <laughs> มันอาจจะไม่ได้แบบเร็วแรงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวมันจะกระตุกเปล่าๆนะครับ ก็ขออนุญาตใช้แค่คูณสองไปเลยนะ ก็คือใช้ตัว damage แล้วก็ตัว sup ก็น่าจะผ่านได้ละสำหรับเวลเก้าสิบแปด
大丈夫か。
ของเซิร์ฟไทยอะเนาะ
リズム上げるよ。元気をお届け。行くわよ。みんなを癒して。いい感じ。ラッシュ。それお姉さんの本領よ。セブンスヘブン。元気をお届けてみせる。リズム上げるよ。やウルベンバイト。
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงด่านบอสแล้วครับ เราอาจจะได้เห็น ยู บี บอสก็ตอนนี้แหละ อ่ะ ใส่นัว damage ไปแป๊บเดียวก็ตายละอากิโนะ ถ้ามันไม่ฮิวอะนะ อ่ะ บอส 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 ใจเย็น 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 เดี๋ยวบอสตายก่อน
元気をお届け。
ทุบ อ่า ใน ยู บี บอส เนี่ยพ่นลูกไฟ โอ้โห เกือบตายทั้งทีมอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแมปสิบสอง แล้วก็ด่านให้ฟาร์มเศษเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะ รับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
楽勝楽勝。